ผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายวิชาการของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยนั้นระบุว่าการสอนเพศศึกษาในโรงเรียนพระปริยัติธรรมนั้นต้องคำนึงถึงความเหมาะสมของเนื้อหาในการสอนนะคะขณะที่สำนักพระพุทธศาสนาจังหวัดอุดรธานีก็ยืนยันว่าเป็นการให้ความรู้เรื่องเพศอย่างรอบด้านมากขึ้นโดยครูผู้สอนผ่านการอบรมหลักสูตรแล้วค่ะ พระโสพลพุทธิธาดารองเจ้าคณะจังหวัดอุดรธานีซึ่งผลักดันให้โรงเรียนพระปริยัติธรรมแผนกสามัญทั้ง สิบแปด แห่งสอนหลักสูตรเพศศึกษาให้กับสามเณรระดับมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก โดยยืนยันถึงความจำเป็นในการสอนเพศศึกษาเพื่อให้สามเณรเข้าใจบริบทเพศศึกษาตั้งแต่เกิดจนตายและเรียนรู้ถึงสัมพันธภาพระหว่างเพศที่ไม่ใช่เรื่องของสรีระหรือการมีเพศสัมพันธ์เท่านั้นจึงควรมองเพศศึกษาในมิติเชิงที่เป็นประโยชน์ในการให้ความรู้มากกว่าในมิติเชิงลบ สำหรับความเหมาะสมของเนื้อหาและอุปกรณ์การเรียนการสอนนั้นพระโสพลพุทธิธาดาบอกว่าขึ้นอยู่กับมุมมองแต่เนื้อหาหลักสูตรจะเน้นให้ความรู้ในหกด้านได้แก่การพัฒนาของมนุษย์สัมพันธภาพทักษะส่วนบุคคลพฤติกรรมทางเพศสุขภาพทางเพศและสังคมวัฒนธรรม
ให้นักเรียนทั้งหลายได้เข้าใจบริบทของเรื่องเพศศึกษาไม่ใช่แต่เรื่องเพศว่าความรักของหนุ่มสาวเท่านั้น เพราะว่าสิ่งเหล่านี้ต้องให้ความรู้กับเขา ไม่ใช่ให้แต่วิชาการอย่างเดียว แต่เราให้เรื่องการศึกษาเกี่ยวกับความเป็นอยู่ของชีวิตมนุษย์เรา เป็นหัวใจสำคัญ
ขณะที่ผู้อำนวยการสำนักพระพุทธศาสนาจังหวัดอุดรธานีบอกถึงเหตุผลที่ต้องสอนเพศศึกษาในโรงเรียนพระปริยัติธรรมว่าเป็นเพราะปัญหาโรคเอดส์และยาเสพติดเข้าไปในเด็กและเยาวชนมากขึ้นทั้งโรงเรียนสามัญและโรงเรียนพระปริยัติธรรมและจังหวัดอุดรธานีมีผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี มากที่สุดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือจึงจำเป็นต้องให้ความรู้กับเยาวชนในการป้องกันตัวเองพร้อมกันนี้ยืนยันว่าครูผู้สอนผ่านการอบรมหลักสูตรการเรียนการสอนแล้ว
คุณครูที่ทำการสอนนั้นสอนลึกนะ ลงไปแค่ไหนรายละเอียดแค่ไหน
ค่ะ
หลักสูตรเขาไม่ได้หลักสูตรเขาก็จะเป็นหลักสูตรกว้างๆไม่ได้บอกว่าจะต้องทำอย่างโน้นอย่างนี้แต่เพราะฉะนั้นก็ขึ้นอยู่ในวิจารณญาณของผู้บริหารสถานศึกษาขึ้นอยู่กับผู้บริหารของครูว่าคุณครูนั้นจะสอนแค่ไหนอย่างไรครับผม
ผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายวิชาการมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยนะคะเห็นด้วยกับการให้ความรู้เพศศึกษากับสามเณรแต่จะต้องระวังเรื่องวิธีการเรียนการสอนและอุปกรณ์ที่ใช้สอนว่ามีความเหมาะสมหรือมีขอบเขตแค่ไหนอย่างไร
อาตมาว่าบางครั้งมันดูหมิ่นเหม่
ค่ะ
บางอย่างเนี่ยให้ฆราวาสให้ฆราวาสสอนก็ได้บางอย่างให้พระสอนก็ได้แต่ว่าบางเรื่องอาตมาคิดว่าต้องระมัดระวัง ในเรื่องในเรื่องของการนำอุปกรณ์มามาพูดโดยเฉพาะ ถ้อยคำบางคำซึ่ง เวลาเรียนเนี่ยมันอาจจะทำให้เกิดความสนุกสนาน อาจจะมีมุกมีอะไรในการนำเสนอแต่ว่ามันก็หมิ่นเหม่เหมือนกันในการที่จะนำอุปกรณ์เหล่านี้มันนำเสนอแล้วก็มีคำถามและคำพูดบางคำที่อันนี้จะมาว่ามันอยู่ที่วิธีการแล้วก็ จริงๆมันไม่อยู่ที่เนื้อหาหรอกมันอยู่ที่วิธีการในการนำเสนอข้อมูลมากกว่า
การสอนหลักสูตรเพศศึกษาในโรงเรียนพระปริยัติธรรมทั้ง สิบแปด แห่งในจังหวัดอุดรธานีนั้นเป็นจังหวัดนำร่องที่เริ่มโครงการไม่ถึงปีนะคะโดยเป็นความร่วมมือกันระหว่างกระทรวงสาธารณสุของค์กรแพทย์และสำนักพระพุทธศาสนาจังหวัดอุดรธานีค่ะ